ระยะห่างระหว่างเส้นคู่ขนาน สังเกตดูเด่นถ้าเส้นคู่ขนานนะเมื่อกี้กูบอกแล้วแหละว่า ถ้ามันขนานกันเนี่ยส่วนข้างหน้าเนี่ยมันจะเหมือนกัน ถ้ามันขนานกันนะ สัมประสิทธิ์หน้า x กับสัมประสิทธิ์หน้า y เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขเดียวกันเป๊ะๆเลยจะแตกต่างกันตรงตำแหน่งตัวเลขด้านท้าย ฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นระยะห่างอ่ะเขาก็เลยเอาส่วนที่มันต่างกันเนี่ยนะมาลบกันซะคือตำแหน่งของ c ตัวเลขอ่ะเอามาลบกันซะ โอเคแล้วก็ส่วนตัวเหมือนเดิมไอ้ตัว a กำลังสองบวก b กำลังสองไอ้ตัวเนี้ย คำสั่งอันนี้คือ จงหาระยะห่างระหว่างเส้นตรงสองเส้นนี้ซึ่งถ้าเราดูตรงเนี้ย อ๋อตัวเลขเดียวกันหน้าตาเป๊ะๆแสดงว่าสองเส้นเนี่ยมันขนานกัน นั้นไอ้เส้นที่มันเหมือนเส้นบรรทัดเนี่ยอย่างเงี้ยขนานกันฉะนั้นระยะห่างเนี่ยมันก็คือเท่าๆกัน ระยะห่างระหว่างสองเส้นนี้คือคำย่อนะ เพราะถ้าสองเส้นมันไม่ขนานกันเนี่ยมันจะหาระยะห่างได้ไงก็ในแต่ละตำแหน่งมันก็คือพอเดินไกลมันอาจจะแคบลงหรือกว้างขึ้นก็ได้ ฉะนั้นระยะห่างระหว่างสองเส้นต้องเป็นเส้นขนานอยู่แล้ว แล้วระยะห่างระหว่างสองเส้นที่มันขนานกันสูตรมันก็คือเอา c เนี่ยเอาลบกันจะเป็น c 2หรือ c 1ก็ได้แล้วแต่ ส่วนข้างล่างก็คือ a กำลังสองบวกด้วย b กำลังสอง ก็คือสัมประสิทธิ์หน้า x กับหน้า y อ่ะมันต้องเท่ากันนี้ ฉะนั้นก็คือ จริงๆถ้าเราดูนะเราก็ดูใครเป็นใครเยอะกว่าเราก็เป็นตัวตั้งไปอย่างเงี้ยบวก3กับลบ7บวก3เยอะกว่าอยู่แล้วไง แล้วก็ลบตามสูตรถูกป่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายของอีกตัวหนึ่งข้างหน้ามันก็คือลบ7ก็ต้องเขียนอย่างเงี้ย แล้วก็ข้างล่างอ่ะ a ก็คือ3 b ก็คือ4ฉะนั้นข้างบนออกมาเป็น3บวก7ก็คือ10ค่าสมบูรณ์ทิ้งไปได้เลยก็เป็น10ส่วนข้างล่างอ่ะอย่างที่ครูบอกอ่ะถ้าสมมติครูสอนเราครูจะบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนาะเฮ้ย3 4เป็น5ได้เลยนะ แต่ถ้าคนอื่นครูสอนครูบอกอ๋อนี่ไงก็เป็น9บวก16ออกมาเป็น25ออกเป็น5นี่ไงมันก็เป็นเลขเดียวกันนั่นแหละ ดังนั้นถ้าเจอลักษณะของตัวเลขที่มันเป็นตัวเลขของพีทาโกรัสอ่ะจะมีอยู่ 3-4 ชุดนะที่เราจำได้3 4รู้เลยเป็น5ถ้ามี3 4อยู่ตรงนี้นะหรือถ้ามี5กับ12อยู่ตรงนี้นะรู้เลยเดี๋ยวคำตอบออกมาเป็น13เลยนะ โอเคแล้วก็จะมีอะไร7 24ตรงนี้ก็เป็น25ถ้าเป็น7กำลัง2บวก24กำลัง2มีรูทด้วยนะต้องมีรูทด้วยนะออกมาเป็น25ตรงๆเลยนะ อย่างเงี้ย พอตัดปุ๊บโอเคฉะนั้นระยะห่างระหว่างเส้นตรง2เส้นนี้ก็คือ2โอเคอันนี้ยังไม่มีอะไรหรอก นี่ยังง่ายอยู่ คือเขาหลอกอะไรรู้ไหมอ่ะ คือเขาหลอกด้วยหน้าตาของสัมประสิทธิ์ x y ไม่เท่ากันเนี่ย งั้นจริงๆไอ้ตรงสมการเส้นตรงอันที่2เนี่ยถ้าเราหารด้วย2ทุกตัวเลยเนี่ย ตรงนี้ก็หารนะมันก็จะกลายเป็น 3x ลบ 4y บวก8เท่ากับ0จริงๆเนี่ยไอ้ตัวนี้สีชมพูนี่แหละที่จะใช้กับไอ้ตัวโจทย์ตัวข้างหน้า นั่นแหะข้อควรระวัง นะ ข้อควรระวังคือถ้าเขาหาระยะห่างระหว่างเส้น2เส้น เราต้องรู้เองว่าเส้น2เส้นนั้นมันขนานกันถ้าขนานกันเราต้องจัดรูปให้ a กับ b หรือสัมประสิทธิ์หน้า x กับหน้า y เป็นตัวเลขเดียวกัน แล้วก็เข้าสูตร ระยะห่างก็เอาค่า c มาลบกัน แล้วก็ไอ้ a กับ b อ่ะจัดเท่ากันก็คือ a ก็คือ3 b ก็คือลบ4แล้วถ้าสมมติไม่คิดอะไรมากถ้าไม่คิดอะไรมากนะจะเขียนนี้ก็ได้เห็นอะไร c ก็คือตัวเลขเห็นอะไรก็เขียนไปก่อน ลบก็ลบตามสูตรแล้วมาดูตัวสุดท้ายอ๋อมันก็คือแปรก็แปรไปเลยอย่างนี้ก็ได้ ส่วนนี้ก็เป็น a a a ก็คือ3 b ก็คือลบ4แล้วก็เหมือนเดิมไอ้ตรงเนี้ยมองไปเลยว่า3 4เป็น5ได้ สามเหลี่ยมพีทาโกรัสนะ แล้วข้างบนจะเป็นลบ15แต่เจอค่าสมบูรณ์ ข้างล่างคือ5อันนี้ครูรัดมาให้แล้วเนาะ ฉะนั้นค่าสมบูรณ์ของลบ15มันก็คือ15หารด้วย5ออกมาเป็น3โอเค อันนี้ก็น่าสนใจที่ว่ามันมีตัว a กับ b เป็นอีกชุดหนึ่ง เหมือนเดิมนะหาร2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 โอเคอันนี้ก็จะกลายเป็น 5x อันนี้ก็กลายเป็น 12y อันนี้ก็เป็นจุดทศนิยมไปเลยก็คือบวกด้วย 4.5 แล้วก็เท่ากับ0ขีดขัดทิ้งเลย เดี๋ยวโดนหลอกอีก แล้วเราก็เข้าสู่ระยะห่างระหว่างเส้นตรง2เส้นที่ขนานกัน c ลบกัน ส่วนในรูท a กำลัง2บวก b กำลัง2ถ้า c ลบกันคือตัวนี้เลย ลบ15แล้วก็ลบตามสูตร แล้วก็ตามด้วย 4.5 ส่วนด้วย a อันนี้คือ a อันนี้คือ b บวกทั้งคู่a ก็คือ5กำลัง2 b ก็คือ12ก็ยกกำลัง2แล้วอย่างที่บอกอ่ะ นี่ไง5 12แสดงว่าข้างล่างต้องเป็น13ส่วนข้างบนน่ะมันลบ15ลบ 4.5 ก็กลายเป็นลบ 19.5 แต่มีค่าสมบูรณ์ถูกไหมอ่ะ มีค่าสมบูรณ์เสร็จปุ๊บอ่ะเราก็เป็น 19.5 ส่วนด้วย13อย่างเงี้ยไปตั้งหารเอา13หารด้วย 19.5 13 1 13อันนี้ลบกันเหลือ6เจอจุดใส่จุดได้5โอเคแล้วก็เป็นจบ ก็แสดงว่าคำตอบคือ 1.5 ถ้าถามเหมือนเดิมก็คือว่ามีของกี่อย่างเนี่ย มันก็มีเส้นตรง L แล้วก็เส้นตรง L1 แล้วเส้นตรง L กับ L1 เป็นยังไง ขนานกันนะ ฉะนั้นถ้าขนานกันสมการเส้นตรง L เนี่ยมันก็ต้องเริ่มต้น 8x ลบ 15y แล้วก็บวกด้วย c เท่ากับ0นี่ไงถ้ามันขนานกันกับใครเนี่ยไอตัว A กับ B มันจะเหมือนกันเป๊ะเลย แล้วก็อีกอันนึงคืออยู่ห่างกัน3หน่วยอ๋อมีเส้นตรง2เส้นแล้วเส้นตรง2เส้นนั้นมันอยู่ห่างกัน3หน่วย ก็แสดงว่าเป็นระยะห่างระหว่างเส้นตรง2เส้นที่ขนานกัน สมมติครูวาดรูปคร่าวๆเนี่ย สมมตินี่คือเส้นตรง L1 ไอ้เส้นตรง L ที่เราอยากได้อะ มันจะอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ ถ้ามันห่าง3หน่วยนะถ้านี้มันห่าง3หน่วยนะหรือไม่อยู่ฝั่งนี้ก็ได้ ถ้ามันห่าง3หน่วยมันจะอยู่2เส้นนะ คีย์หลักของเรื่องนี้คือ ระยะห่าง ระหว่าง L กับ L1 เนี่ย คือ3ฉะนั้นระยะห่างระหว่างเส้นตรง2เส้นที่ขนานกันก็คือสูตรก็คือเอาค่า c มา ลบกัน ส่วนด้วย a กำลัง2บวก b กำลัง2มีค่าเท่ากับ3ฉะนั้น c ที่เราจะใช้ก็คือ c คำถามที่เป็น c จริงๆกับตัวเลข3ก็จะเป็น c ลบ3ครูเอาไอ้ตัวนี้ขึ้นไปเลยนะ คือจะได้ไม่ประหยัดบรรทัด a กำลัง2ก็คือไอ้ตัวนี้แหละ ก็คือ a ส่วนไอ้ตัวเนี้ยมันคือ b ฉันก็เป็น8กำลัง2บวกด้วยลบ15กำลัง2อ่ะอีกอันหนึ่งเมื่อกี้ครูเขียน3 4แล้วก็เป็น5แล้วก็5 12แล้วเป็น13แล้วก็7 24แล้วก็25 3 5 7แล้วก็มี8 15แล้วก็17ทำบ่อยจนจำได้แล้วเนี่ยแล้วก็มีอันนึงคือ9 40แล้วก็41ไอ้ที่ สอนเด็กบ่อยๆนะ มันก็เลยจำได้เจอบ่อย ฉะนั้นนี่ครูไม่คิดแล้วพอเจออย่างนี้ครูก็เลยอ๋อไอ้กลุ่มทั้งกลุ่มเนี่ยไอ้รู้ตรงเนี้ยมันออกมาเป็น17ชัวร์ ฉะนั้นนี่ก็จะเป็น ไอ้ตัวเนี้ยมันก็ออกมาเป็น17นะ17คูณกับ3 3 3 7 21เป็น51ส่วนไอ้ข้างหน้ามันคือ4ลบ3แล้วเราก็ไปแก้สมการค่าสมบูรณ์ การแก้สมการค่าสมบูรณ์ก็คือ1ถอดค่าสมบูรณ์ทิ้งไปงั้นแหละ ถอดเป็นตรงๆเลยกับอีกอันนึงคือไอ้ด้านขวามือที่เป็นตัวเลขอ่ะ ก็ใส่ลบไปซะ โอเคแล้วก็ย้ายข้าง3ไป ย้ายไปบวกพอย้ายไปบวกก็จะกลายเป็น5 54ส่วนนี้ก็ย้ายไปบวกแต่เจออันนี้ก็จะกลายเป็นลบ48แบบนี้ ฉะนั้นเส้นตรง L ที่เราอยากได้ก็ต้องเป็น 8x ลบ 15y ทีนี้ตรง c เนี่ยมีอยู่2ค่า c แรกก็เป็น54ที่เป็นบวก ก็ตบท้ายเท่ากับ0อีกสมการหนึ่ง 8x ลบ 15y แล้วก็ลบ48เท่ากับ0มี2เส้นเมื่อกี้อธิบายแล้ว จะอธิบายแบบนี้นะ หนึ่งดูก่อนมี สิ่งของอะไรบ้าง นี่มีเส้นที่หนึ่ง ให้เป็น L1 เลย เป็นเส้นตรงที่อยู่กึ่งกลางระหว่างเส้นขนานคู่หนึ่งถ้าเส้นขนานคู่หนึ่งแสดงว่ามันต้องมีสองเส้น ปรากฏข้อนี้มีสามเส้น เอาสมมติเขียนเป็นสามเส้น อันนี้เส้นที่หนึ่งอยู่กึ่งกลางระหว่างเส้นขนานคู่หนึ่งแสดงว่าไอ้ตรงนี้อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง โดนขนาบข้าง อันนี้เป็นเบอร์สองอันนี้เป็นเบอร์สาม โดยตรงเนี้ย กับตรงเนี้ย เท่ากัน นี่คือบรรทัดที่หนึ่งถูกปะ นี่คำว่าซึ่งอยู่ห่างกัน8หน่วยเนี่ย ห่างกัน8หน่วยคือระหว่างคู่เนี้ยห่างกันอยู่8หน่วยเขาใช้คำว่าอยู่ห่างกันอยู่ห่างกันก็คืออยู่ห่างซึ่งกันและกันแสดงว่ามันเป็นของที่มันคู่กันมา ก็แสดงว่า L2 กับ L3 เนี่ย ห่างกันอยู่8ฉะนั้นตัวตรงนี้มันก็ต้องเป็น4แล้วก็4แต่เวลาเราจะคิดระยะห่างระหว่างเส้นตรงเนี่ยมันจะต้องมีเส้นตรงเส้นหนึ่งที่มาครบทุกค่า ก็เลยต้องอ้างอิงจากเส้นตรง L1 ฉะนั้นเส้นตรง L1 อยู่ตรงกลางพอดี พออยู่ตรงกลางพอดีก็คือมันก็ห่าง กับอีก2เส้นเท่ากับ4กับ4เท่ากัน โอเคก็ระยะห่างระหว่างเส้น เท่ากับ4เข้าสูตรก็ c 2ลบ c 1ส่วนด้วยรูท a กำลัง2บวก b กำลัง2เท่ากับ4ถ้ามันขนานกันนี้ก็ต้องเป็น 12x ลบ 5y เอาเป็นเบอร์2กับ c 2เท่ากับ0ส่วนของเบอร์3ขนานกันก็ต้อง x กับ y ก็ต้องเท่ากัน เงี้ยแต่ c ต้องไม่เท่ากันเนาะเป็น c ของเบอร์3แบบนี้ ถ้าคิดคู่ใดคู่หนึ่งนั่นแหละเดี๋ยวคำตอบมันออกมา2ตัวเองแหละ ฉะนั้น c ก็จะเป็น c ที่เราค้างไว้ ส่วน c 1ก็คือตัวที่เป็นของเส้น L1 ที่มันมีครบมาแล้วนะลบตามสูตร แล้วก็ c 1มันก็คือลบ10ก็ลบอีกทีหนึ่ง ตรงเนี้ยระวัง แล้วก็รูทตรงนี้ครูย้ายขึ้นมาเลย AB ก็คือตรงนี้แหละเนี่ยคือ A อันนี้คือ B มันก็คือ12กำลัง2บวกด้วยลบ5กำลัง2ซึ่ง5 12ตรงนี้ต้องเป็น13คูณกับ4ก็เป็น52อันนี้ก็จะกลายเป็น c บวก10แล้วก็สมการ2สมการสมการที่1ก็คือ ถอดตรงๆกับอีกอันหนึ่งก็คือ ไอ้ตัวด้านขวามือที่เป็นตัวเลขใส่ลบให้มันซะ แล้วก็ย้าย10ไปลบพอย้าย10ไปลบก็เหลือ42ย้าย10ไปลบ มันก็จะเพิ่มเป็นลบ62ฉะนั้นได้แล้วมี c อยู่2ค่าฉะนั้นสมการที่1 L1 L2 ไม่เป็นไรนะ ก็จะกลายเป็น 12x ลบ 5y แล้วก็เอาตัวเนี้ยมาต่อท้าย เท่ากับ0ส่วนอันนี้ก็เป็น 12x ลบ 5y เอาตัวนี้มาต่อท้ายลบ62เท่ากับ0โอเคคำตอบเหมือนเฉลย